ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ขาล็อกหลอดนะครับสำหรับเชฟโรเลตคันนี้นะครับ ก็ทำการเปิดไฟหน้าครับ โอเคครับ จากแสงไม่รวมแสงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านไหนครับมีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับ สาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคุณเด่นได้เลยครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly away.
ค้านำรถเชฟโรเลตมาแก้ปัญหาเรื่องไฟข้างขวาไม่รวมแสงนะครับ เกิดจากการชนกระแทกมานะฮะแล้วมีการ ซ่อมเรียบร้อยแล้วก็กลับมาใช้ข้างขวามีปัญหาใช้งานไม่ดีนะครับกับการ test ไฟครับขอไฟหรี่ครับ ไฟหน้าครับ โอเคครับ ไฟหน้าก็จะเป็นลักษณะของแสงข้างขวาไม่สมบูรณ์ นะครับ ดูนะข้างขวาอย่างเห็นไหมว่าข้างขวาไม่มีเลย ข้างขวาแสงหายแต่ข้างซ้ายปกติขอไฟสูงครับ โอเค โอเคครับก็ทำการเช็คในเรื่องของ ไฟข้างขวาเป็นหลักนะครับต่อทีมงานมือไฟ ผมเกินจบดำเนินงานได้เลยครับ